สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอำคาพาเพลินนะคะ เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งเขาก่อนนะคะเนาะ ขึ้นไป ได้ยินว่าพ่อใหญ่ดอนลาวไปเบิ่งคูขาด ซ่อมแซมวันนี้ ไปดูซิว่าซ่อมตรงไหน พุ้นทวนๆ อยู่ทางพุ้นพี่น้อง ซ่ามันบ่แดดพะนะ ซ่ามันฝนไม่ตก ตืดตืดตืด ไป เฮาตามไปเบิ่งกัน ถ่ายบรรยากาศบ้านๆ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือบรรยากาศทุ่งนาของเรานะคะ ข้าวเกิดดีอยู่เด้อ บ่เกิดตั้งแต่หม่องมีน้ำนะจ้า เขียวไปเบิดแล้ว นี่ครบ 2 อาทิตย์เด้อค่ะทุกคน 2 อาทิตย์นะคะ ขึ้นหน่อได้หน่อแล้ว หม่องบ่มียายลาวก็สิมาสามเอาเนาะค่ะเนาะ หม่องบ่มีก็สิสามเอา พุ้น แน่นอึ้งตึงแล้ว พ่อใหญ่ดอนลาวกวนบักจกทวนทวนอยู่พุ้นแต่เช้าพุ้น ต้องฟ้าวมาเฮ็ด เดี๋ยวมันแดดเนาะค่ะ ย่างมาส่ำนี้ก็เมื่อยเด้ บัดเทื่อนี้พี่น้อง เบิ่งพุ้นนะเขา นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ 6 โมง ตรงนี้สิบ่ได้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามันมีน้ำ เดี๋ยวก็สิหากล้ามาดำมาสามเอานะคะ งานนี้ก็ได้อยู่ ก็สิบ่ได้หม่องน้ำอีกละ ข้าวขึ้นดีอยู่ เบิ่งพ่อใหญ่ดอน <coughs> ทุกคนออกทำมาหากินแล้ว ผู้ใดลุกแต่เช้าตื่นแต่ดึกก็ได้เวียกได้งานหลาย เฮ้ย งานนี้ก็งามอยู่นี่ นี่งานหนึ่ง งานนี้ก็ได้อยู่ <coughs> ข้าวเต็มหมดเลย สงสัยยายๆ เอากล้ามาดำ พุ้น ท่ง ข้าวขึ้นดีอยู่พี่น้อง อันนี้ครบ 2 อาทิตย์เด้อจ้ะ 2 อาทิตย์ที่หว่าน ข้าวก็งอกก็ขึ้นแล้ว เต็มแล้ว ผลผลิตก็สิคืออยู่บ่บุ ปลา ปลาอิหยังอยู่นั่น นั่นปลาบ่อน ปลาบ่อนอยู่นั่น ไปเอาบ่ได้ดอก มีอันนี้กั้นอยู่ เออ มีดอนแล้วก้นทวนๆ อยู่ โศกขาด แต่งรอบที่ 800 แล้ว หมดโศก เงินกับโศกนี้ไปหลายพันแล้วนะคะทุกคน สิเฮ็ดจั่งใดดอก นี่หม่องหนึ่งไปแล้ว ฮะ แล้วก้นทวนๆ อยู่นี่ ดูสภาพ ทำแล้วก็พังอีก พังแล้วก็พังอีก เริ่มลงเบิด พุ้นแหมคุณ คนทางพุ้นแหม
โอ้ ไกล
บ่
เดี๋ยวรถไถมาได้เลยดิ
เด็กไถอยู่ไส ดินอยู่ไสจังมาซ้ำ
ไถนี่ เขียนนะ เขาจังดำไม่เอาก็ได้
ไปบอกเขาไม่เฮ็ดจะแม่น เสียแต่เงินอยู่นี่ รอบแปด รอบที่เก้าแล้ว 5,000 6,000 แล้ว
แต่สิเฮ็ดจังใด
รอบครอบอีก
เฮ็ดเองดอกซั่น ปรึกษาหยังกัน
ก็ไปบอกเขามาทำ
ปรึกษาหยังนี่ โทษแล้ว
ก็สิดันได้อยู่ติ เบิ่งดินเล็มๆ
ปรึกษาหยังบ่ได้เลย โทษอย่างเดียว ไปกวนเอาดอก
มันไปทงหรือติ สิแล่นเหยียบมาจั่งใด ฮะ
เหยียบเข้ามาเลยเนี่ย มันเป็นหยัง บ่ตาย เอา
บ่คือบ่ขอเบอร์โทรมันไว้มื้อนั้น
ไปหาถาวร ถาวรคือสิบ่ว่างดอกมั้ง
เพิ่นบักโจ้ไม่ให้ไป เขาเจ้าลงบ่
มีคนเดี๋ยวจังหากล้ามาดำเอา
เจ้ามาดำเอา
จังสิง่ายดันขึ้น เขาสิขุดหม่องใหม่
ขุดหม่องใหม่หมายถึงหยังอีก
ขุดท่อหม่องใหม่นะ
เอ้า มันก็สิบ่เป็นอีกติ
บ่ บ่เป็น
ทำไมไม่ใส่ที่เดิม สิไปไสบัดนี้ แต่งรอบที่ 8 ล้านแล้วทุกคน
มาแล้วมาตีเลยเนี่ย
ก็ไปเรียกเขาเผื่อเขาอยู่
เจ้าก็ได้ คนเฮ็ดเขาก็นี่คือกัน คือผู้ใดสิอยากเห็นเป็นอันนี้
ไปไป
ใส่ขอฟังเห็นไหม
มันสิบ่เริ่มลงอีกติ คือบ่ใส่หม่องเก่าแหมคุณ
บ่ใส่หม่องเก่าบ่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าดินมันคันได้อยู่ มันต้องกันตรงนี้ไว้เลย ตามเฮ็ดได้เห็นหรอวะ
ไป ไปเอิ้นมันเบิ่ง
เออ ข้อยสิ
ไปจ้าทุกคน มันก็มีอยู่แล้วตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ไหน
นั่นน่ะ
มันสูงไป สูงไปแล้วก็ใส่ท่อฝั่งนั้น ไม่ให้มันน้ำมาตรงนี้แล้ว เราปิดตรงที่ตายไปเลย
โอเคค่ะ ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เบิ่งทรงคือสิกวนบ่ได้ดอกพี่น้อง ไปหารถมาใส่ก่อน รอบที่ 8 ล้านจ้ะ ขอบคุณค่ะ